คุณจะตื่นขึ้นได้เองอย่างสดชื่นโดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวช่วย เวลาในการนอนมีความสำคัญมากกว่าจำนวนเวลาที่คุณใช้ในการนอน การนอนเนี่ยนะครับคือสิ่งที่คุณควรจะต้องให้ความสำคัญ การนอนก็ถือว่าเป็นเสาหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งของการมีสุขภาพที่ดี เหมือนที่หลาย ๆ คนนะครับเคยได้ยินว่าอาหารการออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนอารมณ์จิตใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สำคัญต่อสุขภาพ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าคนหลาย ๆ คนเวลานึกถึงสุขภาพที่ดีเนี่ยมักจะนึกถึงเรื่องของอาหารและการออกกำลังกายเป็นอันดับต้นๆก่อน แต่จริงๆแล้วนี่นะครับการนอนเนี่ยนะครับคือสิ่งที่คุณควรจะต้องให้ความสำคัญ การนอนส่งผลต่อคุณภาพชีวิตอย่างไร การนอนนี่นะครับเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดการพักผ่อน เกิดการซ่อมแซม เกิดการกระตุ้นฮอร์โมนที่ดีๆต่างๆของร่างกาย จริงๆแล้วนี่นะครับธรรมชาติของร่างกายมนุษย์เรานี่นะครับเมื่อแสงสว่างกลางวันนะครับแล้วก็หมดไปแล้วกลายเป็นกลางคืน แสงสว่างเหล่านั้นนี่นะครับกระตุ้นสมองแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนตัวแรกตัวหนึ่งก็คือเมลาโทนิน เมลาโทนินจะหลั่งมาช่วงหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง เวลาประมาณ สอง สาม สี่ ทุ่ม หลายๆคนถ้าสังเกตดีๆ ช่วงนั้นคุณจะหาวสักหนึ่งรอบ แต่คุณก็จะตัดทิ้งมันไปหรือไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน เพราะชีวิตคนในปัจจุบันไม่ได้นอนตอน สองสาม ทุ่มแน่นอน ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ดีไซน์มาว่า สอง สาม สี่ ทุ่มนั้นคุณจะต้องนอน เมลาโทนินจึงหลั่งมาเพื่อให้คุณนอน และเมื่อคุณเข้านอนหลับช่วง สามสี่ ทุ่มนะครับ คุณจะหลับลึกและหลับสนิทช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับจะมีการหลั่งของฮอร์โมนที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือ growth hormone นะครับ growth hormone เป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต ซึ่งมีปริมาณที่สูงมากในช่วงที่เราเข้าสู่วัยรุ่น หรือช่วงที่เรายืดตัวนะครับ ฮอร์โมนตัวนี้จะทำให้เกิดการแบ่งตัวของเซลล์ การเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆ ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส เกิดการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ เกิดการยืดตัว เกิดเป็นความสูงเกิดขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ growth hormone ก็ยังคงหลั่งในเวลาเดิม แล้วก็ลดปริมาณลงเรื่อยๆ เวลาที่ growth hormone ลดปริมาณลง ก็จะทำให้เซลล์เกิดการซ่อมแซมตัวเองได้น้อยลง การแบ่งตัวของเซลล์ก็จะลดลง ก็จะส่งผลทำให้เกิดความเสื่อม ความชรา ความเหี่ยว ความแก่ หรือริ้วรอยต่างๆ นั่นเอง นอกจากการกระตุ้น growth hormone ในช่วงเวลานั้นแล้วนี่นะครับ ก็จะส่งผลต่อการกระตุ้นฮอร์โมนเพศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิง หรือแม้แต่ฮอร์โมนความเครียด ซึ่งจะทำให้เกิดการหลั่งในช่วงเวลาเช้านั่นเอง การที่คุณนอนผิดเวลา ก็จะส่งผลทำให้ขบวนการฮอร์โมนเหล่านี้สูญเสียไป เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เวลาในการนอนมีความสำคัญมากกว่าจำนวนเวลาที่คุณใช้ในการนอน มันหมายความว่าถ้าคุณคิดว่าการนอนต้องนอนวันละ แปด ชั่วโมง เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด แต่ถ้าเกิดคุณนอน สี่ ทุ่มตื่น หก โมงเช้า คุณนอนเที่ยงคืนตื่น แปด โมงเช้า หรือคุณนอน หก โมงเช้าตื่นบ่ายสอง คุณนอน แปด ชั่วโมงเท่ากัน แต่คุณจะพบว่าถึงแม้จำนวนเวลาในการนอนเท่ากัน แต่คุณภาพที่ได้หลังจากการนอนแล้วไม่เท่ากัน ดังนั้นคุณจะพบได้ว่า การเข้านอนในช่วงหกโมงเช้าตื่นบ่ายสองเนี่ยเป็นการนอนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของคุณ ดังนั้นนี่คือบทพิสูจน์ง่ายๆที่บอกได้เลยว่า เวลาที่ใช้ในการเริ่มนอนมีความสำคัญมากกว่าจำนวนชั่วโมงในการนอนคำถามคือนอนเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ มีงานวิจัยเยอะแยะมากมาย แล้วก็พบว่าการนอนอยู่ในช่วงเวลาประมาณสัก ห้าหก ชั่วโมงจนถึง แปดเก้า ชั่วโมงเป็นสิ่งที่พอที่สุด และจำนวนที่พอแต่ละคนไม่เท่าเทียมกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าการนอนของคุณนั้นนี่นะครับนอนได้ดีและมีคุณภาพนะครับคุณจะตื่นขึ้นได้เองอย่างสดชื่น โดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวช่วย และเมื่อคุณตื่นแล้วคุณก็จะมีความ alert หรือ active ตลอดทั้งวัน โดยที่ไม่มีอาการง่วงเหงาหาวนอน หรือมีอาการเพลีย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะครับ